เดี๋ยวออกนี้เดี๋ยวไปทำธุระแป๊บนึงนี่กี่โมงแล้ววะ
ไป 11 โมง ทำธุระอะไร
จ้า จริงๆอยากจะให้เซ็ตน้ำมันให้มันนิ่มกว่านี้ด้วย
เอาปะล่ะได้รื้อแล้ว
เอาดิ
ไอ้นี่มันนี่ใช่ป่ะ
นี่มันกระเด้งกระเด้งกระด้งไปอ่ะนะ ไป
ไปไหน
ตรงไปก่อน
ไปไหน
ตรงไปก่อน ตรงไปเลย พี่กาเลยครับ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทางเดิม เนี่ยตาหนุ่ม มาวิ่งแต่เช้าเลย
ไหนอะ โอ้โหลูกระนาด
เยอะจะตายเยอะทุกวันอ่ะ
ไปไหนเนี่ย <coughs> กลับจอมทองก็ได้ไม่เหรอ
อะไรนะ
มึงจะไปไหนน่ะ
เออน่าจะทำเยอะ เดี๋ยวนี่แค่ตรงนี้แหละ โอ้โห ไม่เหลือเศษเลยว่ะ เดี๋ยวจอดหน้าเซเว่นนี้ เดี๋ยวจะเข้าบ้านนี้หน่อย บ้านเกียร์นี้ กูเดินมา แม่งไม่มีเศษเลยเหี้ย